เฮ้ย ข้อมูลชุดนี้มันแปลกๆ ใครส่งมา ฟ้า
ดูไฟล์ที่ส่งไปให้หน่อยด่วน
กำลังเปิด คิน นี่มัน
มันถูกเข้ารหัสซ้ำซ้อน แต่มี keyword สยาม
ลุงชาญ เรื่องนี้ไม่ธรรมดา
ใจเย็นๆ ค่อยๆ คิด เราต้องรู้ว่ามันคืออะไร มีหนูเข้ามาในระบบ จัดการซะ
ต้องมีคนหยุดโปรเจกต์นี้ ต้องส่งให้ใครสักคน
ข้อความเข้ารหัส เป็นพิกัด ต้องไปดู
ตึกไซเบอร์คอร์ปนั่นมันของดร.อคินวิน